สวัสดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูดอกไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีกลิ่นหอมนะครับ หอมนุ่มนะครับ แล้วก็หอมอ่อนๆนะครับ ดอกไม้ชนิดนี้ก็คือต้นบุหงาส่าหรีนะครับ นี่ก็คือต้นบุหงาส่าหรีนะครับ ดอกของเขาก็จะเป็นสีขาวๆนะครับ เป็นดอกเล็กๆ เป็นพวงระยานะครับ กลิ่นของเขาจะหอมอ่อนๆนะครับ ช่วงเวลากลางคืนนะครับ ถึงตอนเช้านะครับ สายๆเนาะ กลิ่นเขาก็ยังหอมอยู่นะครับ สำหรับต้นบุหงาส่าหรีนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้นะครับ ก็เป็นไม้พุ่มขนาดกลางนะครับ สูงก็ประมาณ 3-10 เมตรนะครับ นี่ก็คือต้นของเขานะครับ ก็สูงอยู่นะครับ เป็นไม้มงคลนะครับ ต้นไม้บุหงาส่าหรีนะครับ ถ้าบ้านไหนนะครับเนาะ ปลูกไว้นะครับ รอบบ้านบริเวณบ้านนะครับ ก็จะให้ความร่มเย็นเป็นสุขนะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมนะครับ กลางคืนเขาจะหอมตลบอบอวนนะครับ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ สำหรับต้นบุหงาส่าหรีนะครับ ขยายพันธุ์ด้วยการตัดตอนนะครับ แล้วก็ตัดกิ่งชำนะครับ อันนี้ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ จะมีอยู่2ต้นนะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ กลิ่นก็จะหอมนะครับ หอมไปถึง 10-20 เมตรเลยนะครับ หอมอ่อนๆนะครับ ช่วงกลางคืนนะครับ ยิ่งหอมนะครับ บุหงาส่าหรีนะครับ จะมีอีกชื่อหนึ่งนะครับ อีกชื่อหนึ่งก็ชื่อว่า บุหงาแต่งงานนะครับ ตอนนี้เขาออกดอกนะครับ ก็เลยมาทำคลิปให้ ท่านผู้ชมดูนะครับ แต่ก็ออกไม่มากนะครับเนาะ ดอกเขาออกน้อยมากนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ